สวัสดีครับท่าน ผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน วันนี้ กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับทางระพิน channel นะครับ และวันนี้ก็มาพร้อมกับท่านอาจารย์สุทัศน์ปึงสริวัฒนานะครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ระพิน
ครับ
แห่งช่องระพิน channel นะครับ
ครับผม แล้วก็ วันนี้นะครับท่านอาจารย์ฮะเราก็จะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของ การ พยากรณ์ตำรา12ราศีกันนะท่านอาจารย์นะเหมือนเคยนะครับ
วันนี้ก็จะว่าด้วยราศีมังกร
มังกรครับราศีมังกร ขอเริ่มอย่างนี้ก่อนครับอาจารย์ครับ เกี่ยวกับเรื่องของราศีเนี่ย เขาก็ดูกันทั่วประเทศนะอาจารย์นะ ไม่ว่าจะเป็น ในประเทศไทยซึ่งเป็นซีกโลกตะวันออกของเราก็ดูนะ ยุโรปนี่ก็ดูใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้ช่องระพิน channel กำลังโด่งดังนะครับ
ขอบคุณครับครับทีนี้เกี่ยวกับ การดูราศีเนี่ยถือว่าเป็นตำราแบบสากลนะดูกัน ทั่วๆไปเลยทีเดียวนะครับ ฉะนั้น จึงทำให้เวลาของราศีเนี่ยไม่เหมือนกันแตกต่างกันไประหว่างซีกโลกตะวันออกและซีกโลกตะวันตกที่ประเทศยุโรปเขาก็ดูกันด้วย ทีนี้เรามาเทียบกันที่ ฝั่งตะวันออกซึ่งได้แก่ประเทศไทยของเราเป็นหลักนะครับฝั่งตะวันออกก็มีแถบเอเชียเนี่ยหลายหลายประเทศนะ สำหรับเวลาในฝั่งตะวันออกของ เวลาของราศีมังกรเนี่ยนะครับ เขาบอกว่า จะเริ่มนะครับสำหรับราศีมังกรเนี่ย จะเริ่มตั้งแต่ วันที่ 14 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์อันนี้เป็นช่วง ระยะเวลาของราศีมังกรที่อยู่ในแถบซีกโลกตะวันออกหรือประเทศไทยของเรา ส่วนซีกโลกฝั่งตะวันตกนะครับเวลาจะไม่เหมือนกันเพราะจะได้รับอิทธิพลจากพระอาทิตย์ไม่เหมือนกันนะครับ ซีกโลกฝั่งตะวันตกหรือ ต่างประเทศเนี่ยนะครับ เวลาเขาจะเริ่มอย่างนี้ครับ ตั้งแต่วันที่ 22 ธันวาคมถึง 19 มกราคมนะครับอันนี้สำหรับต่างประเทศหรือซีกโลกตะวันออกซึ่งเวลาก็แตกต่างกันไปนะครับ ท่านอาจารย์ครับวันนี้พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของ มังกรนี่นะครับแหมยิ่งใหญ่ไหมท่านอาจารย์
ยิ่งใหญ่ครับโดยเฉพาะ ราชวงศ์จีนนี่
อ๋อครับ
มังกรนี่ก็คือฮ่องเต้เลยนะครับ
เป็นสัญลักษณ์หรือไงครับ
เป็นสัญลักษณ์ของฮ่องเต้
อ๋อครับเป็นจักรพรรดินะฮะเป็นสัญลักษณ์ของราชวงศ์ต่างๆใช่ไหม
เป็นจักรพรรดิเลยก็ว่าได้ เป็นสัญลักษณ์ของราชวงศ์นะครับของฮ่องเต้
ครับ แหมท่านอาจารย์ครับเกี่ยวกับเรื่องของ มังกรนี่ ทำให้นึกถึงเรื่อง ตลกๆอยู่เรื่องหนึ่งนะครับเป็นเรื่องของเพลงอาตีสักมังกรในยุคหนึ่งตอนสมัยพวกเราเด็กๆคงเคยได้ยินนะครับ จำได้ไหมครับ
จำได้ครับ
ที่ว่า มีอาตีต้องการจะสักมังกรตอนแรกนี่จะเอา7หัวนะคาบแก้วด้วยพอในที่สุดนี่ แหมถูกลงเข็มสักไปทนไม่ได้ครับบอกว่า7หัวไม่ไหวแล้วเอาแค่ หัวเดียวปัดเดียวว่องไวใช่ไหมครับ
อืม
แล้วเขาเอาคาบแก้วด้วยนะครับคาบแก้วด้วย ตอนหลังบอกว่าคาบแก้วก็ไม่เอาเพราะว่า กินอะไรไม่สะดวกว่างั้นเถอะนะครับโอ้โหเป็นอย่างนั้นไปเลยทีเดียวนะครับทีนี้ก็ เอาละครับนี่ก็เป็นเรื่องตลกๆนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าราศีมังกรนี่จะประกอบด้วยอะไรอย่างไรบ้างนะครับ
ราศีมังกรนี่นะครับท่านอาจารย์ระพิน
ครับ
ก็คือราศีธาตุดิน
ธาตุดินนะครับ
แต่ดินแบบมังกรนี่นะครับจะเป็นดินแบบแฉะแฉะเป็นดินแฉะแฉะนะครับ
ดินแบบแฉะๆ อ๋อดินไม่มั่นคงนะครับ
ดินโคลนโคลนเพราะว่ามังกรนั้นก็จะต้องอยู่ในที่แบบลุ่มๆหน่อยนะครับ
อ๋อครับแปลว่าเป็น สัญลักษณ์เป็นรูปมังกรแล้วก็เป็นธาตุดินใช่ไหมครับ
เป็นธาตุดินแต่ดินแบบชื้นๆแฉะๆหน่อย
อ๋อ ชื้นๆแฉะๆนะครับ
เพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรเนี่ยนะครับโดยทั่วไปเวลากว่าจะตัดสินใจอะไรได้แต่ละเรื่องนี้อาจารย์ระพิน ต้องคิดแล้วคิดอีกครับบางทีก็คิดหลายตลบ
อื ม คิดหลายตลบ
คิดไปคิดมา แล้วบางคนก็อาจจะถึงขั้นโลเลก็ว่าได้นะครับชาวราศีมังกร
โอ้ ไม่แน่นอนใช่ไหมครับ
ก็กว่าจะตัดสินใจได้นี่ก็คิดแล้วคิดอีก คิดไปคิดมา
ครับ อืม
สับสนอลหม่านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีมังกรก็ควรจะระมัดระวังเรื่องของความคิดเพราะบางทีในความคิดมันก็จะกระสับกระส่ายนะครับ
อื ม ครับ ไม่แน่ไม่นอน
ฟุ้งซ่านไปอย่างนี้นะครับ
วิตกกังวลด้วยไหมครับ
วิตกกังวลแล้วก็กลายเป็นว่าเราก็เป็นย้ำคิดย้ำทำเป็นแบบนั้นไปเลยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็
ครับ ครับ
แน่วแน่ไปเลยนะครับชาวราศีมังกรนี่ก็แนะนำว่า ถ้าท่านได้ฝึกสมาธิพลังจิตบ้างก็จะดีนะครับเพราะว่ามีแนวโน้มว่าท่านจะคิดเยอะนะครับ
ครับทีนี้ก็มาดูกันสิครับท่านอาจารย์ครับว่า ดาวอะไรที่เป็นใหญ่
ดาวเกษตรประจำราศีมังกรก็คือดาวเสาร์ครับดาวเสาร์
ของราศีมังกรฮะ โอ้ดาวเสาร์นี่ ทีนี้เราก็จะต้องมุ่งดูที่ หลักของดาวเสาร์ก่อนเนาะว่าความเป็นใหญ่ที่เป็นเกษตรเนี่ยมันจะมีผลอย่างไรนอกจากเป็นธาตุดินที่เฉอะแฉะเฉอะแฉะใช่ไหมครับ
ใช่
แหม
แต่ทีนี้ตำราโบราณนี่เขาบอกงี้นะครับอาจารย์ระพิน
ครับ
ดู โทษทุกข์ให้ดูเสา
ครับ
<laughs> มันเป็นอย่างนั้นไปเนาะ
โทษทุกข์ให้ดูเสาใช่ครับทีนี้ไอ้ตำรา โบราณเขาบอกโทษทุกข์เชื่องช้าเสาเนี่ยนะครับแล้วในตำราของ12ราศีนี่ เสาร์นี่จะบ่งบอกอะไรครับที่เป็นเกษตร
เสาร์ก็บ่งบอกถึงความเหน็ดเหนื่อยเหนื่อยยากทุกข์ยากลำบาก
อืม
แต่ว่าข้อดีของดาวเสาร์นิดนึงนะครับท่านอาจารย์ระพิน เนื่องจากว่า ดาวเสาร์นั้นเป็นดาวใหญ่นะครับมีดาวขนาดใหญ่ ในระบบ สุริยะของเราเนี่ยที่โหราศาสตร์เขานิยมนำดาวทั้ง7หรือว่า9หรือว่า12แล้วแต่ตำราเนี่ยนะครับมาใช้เนี่ย
ครับ
ก็คือ เขาจะบอกว่าดาวพฤหัสกับดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวใหญ่
อืม
ดาวพฤหัสนี่ก็ใหญ่แต่ว่าเป็นดาวศุภเคราะห์ครับ
ครับครับ
ส่วนดาวเสาร์ก็ใหญ่นะครับแต่ว่าเป็นดาวบาปพระเคราะห์
บาปพระเคราะห์ครับ
เป็นดาวบาปพระเคราะห์เพราะฉะนั้น ชีวิตก็จะมีอุปสรรคนะครับถ้ามีดาวเสาร์เป็นเจ้าเกษตรแต่ข้อดีของดาวเสาร์ก็คือว่า เวลาได้อะไรก็จะได้เยอะครับเพราะว่าดาวเขาใหญ่นะครับ
อืม
เวลาร่ำรวย ดาวเสาร์ก็จะให้ผลแบบว่ารวยเป็นล้านรวยเป็น10ล้านอย่างเงี้ยนะครับ
หมายถึงว่าถ้าทำธุรกิจสำเร็จ
ทำธุรกิจโดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับที่ดิน
อ๋อครับ
แล้วก็ชาวราศีมังกรเองก็ยังเป็นธาตุดินอีกนะครับ
ครับ
อาจารย์ระพินเพราะฉะนั้นเนี่ย
ธุรกิจเกี่ยวที่ดินนะ
ก็อาจจะเป็นเศรษฐีที่ดินนะหรือ
เกี่ยวกับการเกษตรได้ไหมครับ
การเกษตรนะปลูกเพาะปลูกอะไรนี่
อ่า ครับ
ชาวราศีมังกร
ครับ
<coughs> ก็จะปลูกแบบเจริญเติบโตงอกงามครับอาจารย์ระพิน
ครับผมอ๋อ
จะทำสวนมะม่วงมะม่วงก็ดกอะไรแบบนี้นะครับ
อืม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 
หรือว่าจะขยับไปทำอะไรดี เป็นนายหน้าได้ไหมขายที่ดิน
เป็นนายหน้าซื้อขายที่ดินก็ได้นะครับ
ได้นะครับ
หรือว่า
แต่ระมัดระวังว่าชาวราศีมังกรทำอะไรก็อย่าท้อก่อนนะครับเพราะว่าราศีของท่านนั้นอุปสรรคเป็นของคู่กัน
อืม
มันจะต้อง ฝ่าฟันนิดหน่อยนะกัดฟันนิดนึง
ครับ ซึ่งถ้าว่ากันที่จริงแล้วเนี่ยเขาก็จะบอกว่าดาวเสาร์เนี่ยนะครับเป็นดาวแห่ง ความบึกบึนทรหดอดทนใช่ไหมครับ
ใช่แล้วมีความอดทนมีความอึดอยู่ในตัวอยู่แล้ว
อ๋อ
อันนี้ก็คือบุคลิกของชาวราศีมังกรด้วยนะครับเพราะว่าเขาก็จะเป็นคนที่บุกบุน
ทรหดอดทนอ่า
อดทน ทรหดไม่ย่นย่อท้อถอย
ครับ
มีกำลังใจเต็มเปี่ยมนะครับบางครั้งขาดคนให้กำลังใจ
อืม
ก็ให้กำลังใจตัวเองเป็นด้วยนะครับชาวราศีมังกรนี่
อืม เขามีความอดทนสูงนะครับอดทนรอคอยสูงนะครับ
เนี่ยคือชาวราศีมังกร
อ๋อแล้วเกี่ยวกับไออาชีพนะฮะของดาวเสาร์เนี่ยนอกจากทำเกี่ยวกับเรื่องที่ดินเรื่องของการเกษตรนี่เป็นพวก ช่างได้ไหมครับเป็นพวกวิศวะพวกอะไรต่างๆนี่ได้ไหมครับ
เป็นช่างวิศวกรโยธาก็ได้นะครับชาวราศีมังกรเพราะเกี่ยวกับการก่อสร้างโยธาก็คือโครงสร้างใช่ไหมครับ
อ๋อครับ ครับ
เอ่อ ก่อปูนอะไรแบบนี้เนาะเพราะปูนนี่ก็เป็นสัญลักษณ์ของธาตุดินอยู่แล้ว
ครับ อ๋อแล้วถ้า
เสาอย่างเงี้ยนะครับ
เสาอ๋อครับ
คานอย่างเงี้ยเนาะ
โอ้อย่างนั้นก็เปิดร้านอุปกรณ์ขายพวกอุปกรณ์การก่อสร้างได้
อ่า ทำได้เหมือนกันนะครับชาวราศีมังกรนี้
เออ ครับ
ต้องเป็นของหนักๆดินๆนะครับ
ของหนัก
หรือไม่ก็เป็นแบบแฉะแฉะ
ๆอ๋อแฉะๆนี่มันแฉะยังไงล่ะครับอาจารย์ครับ
<laughs> แฉะแฉะเลยนะครับ <laughs> เป็นดินแฉะแฉะครับ
อ๋อของหนักๆของเกี่ยวกับพวกการเกษตรเกี่ยวกับพวกการก่อสร้างอะไรท
เออ อืม อืมั้
งหมดเนี่ยนะฮะ
ใช่เป็นประม
ขายของเก่า
งก็ได้อืม
ประมงก็ได้นะฮะขายของเก่าก็ได้ใช่ไหมครับ
ของเก่าก็ได้
เปิดร้านขายของเก่าได้นะครับคือ
อืม ของโบราณโบร่ำโบราณของหนักๆอืม
อ๋อเขาบอกเป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับแบบคล้ายๆกับว่าต้องเหนื่อยต้อง ต่อสู้ด้วยนะฮะ
แต่ว่าดาวการงานโดยตรงของชาวราศีมังกรก็สามารถขยับได้เหมือนกันนะ
ครับผม
คือขยับไปทางแบบว่าเป็นบันเทิงก็ได้วงการบันเทิง
อ๋อ
หรือว่าจะทำเกี่ยวกับ
ครับ
ทรัพย์สมบัติทรัพย์สินพวกนี้นะเช่นขายที่ดิน
เกี่ยวกับเงินเงินทองทองอา
ขาย รับแลกเงินอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ
อ๋อ เป็นดาวอะไรครับอันนี้
เป็นดาวศุกร์ครับ
อ๋อดาวศุกร์นี่จะเป็นดาวเกี่ยวกับการงาน
อืม
โดยตรงใช่ไหมครับ
โดยตรง
อ๋อ
สามารถจะทำไปทางแนวนั้นก็ได้นะครับเช่น
ครับ คือ
ที่ว่ามา
คือดาวศุกร์เนี่ยนะครับท่านอาจารย์ครับเขาบอกว่า มันเป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องของ ศิลปะการบันเทิงทุกอย่างทุกชนิดทุกสาขา
เออนั่น
นักร้องนักแสดง
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
ดารา
ได้เลยนะ
อย่างนี้นะครับหรือว่า
ครับ แต่ว่าถ้าชาวราศีมังกรจะไปเป็นดารานี่ก็ต้องดูว่าเรานั้นจะไปรับบทอะไรนะครับถ้าหน้าตาสวยๆนี่เป็นอะไรครับจารพิน
ครับ อ๋อแล้วแต่จะเหมาะสม เป็น
หน้า
พระ
หน้าตาสวยๆ
พระเอกนางเอกเนาะ
เป็นนางพระเอกนางเอก
แล้วก็หรือว่าสวยน้อยหน่อยก็เป็นพระรองนางรองอะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับ
อ่าเป็นพระรองนางรองถ้าหนวดเฟิ้มๆนะครับ
อ๋อ โอ้เป็น หยุดนะแก อย่าเข้ามา <laughs> อย่างนี้ได้ไหมครับอ๋อ
ได้เลยนะครับนี่ก็คือแล้วแต่บทแล้วกันนะครับแล้วแต่หน้าเลยนะครับ
อาๆๆแล้วแต่บทนะครับ อา
วงการบันเทิงนี่ได้เลยอาจารย์ระพินอืม
ครับ เป็นนักร้องนักแสดงแล้วก็แบบศิลปะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับการบันเทิง
อืม
แล้วก็เกี่ยวกับพวก ธุรกิจอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับการบันเทิงนี่ก็พอจะเข้ามาได้ไหมครับ
เข้ามาได้นะครับแม้กระทั่งเรื่องของอาหารการกินนะ
อ๋อ อาใช่ดาวศุกร์ก็เป็น
เอออาหารการกิน
อาหารการกินด้วยนะครับ
ขนมหวานนี่ก็เหมาะกับดาวศุกร์มากเลยนะขนมหวานเช่นเบเกอรี่นะครับตอนนี้กำลังแบบว่า
อ๋อ ครับ
ฮิตกันใหญ่นะครับกินกันจนอ้วนไปหมดแล้วนะครับคนไทยนี่นะครับ
ครับ อาครับ ครับ ขนมไทยๆก็แบบพวกเต้าส่วน
ทองหยอด
ทองหยอดทองหยิบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ทองหยิบ นั่นแหละนะครับ
ก็คือว่าเป็นของสวย
หรือว่าจะประยุกต์แล้วครับเอาเค้กหน้าทองหยอดได้ไหม
ก็ได้ครับ
เอาไทยกับฝรั่งมาปนกันได้ไหม
อาๆๆก็แล้วแต่จินตนาการนะครับว่าอะไรที่จะเหมาะสมนะครับ
อืม
ก็คือว่าเป็นพ่อค้าแม่ขายได้ของสวยของงามก็ได้นะครับเนี่ย ใช่ไหมครับเพราะว่าดาวศุกร์นี่ก็เกี่ยวกับ
ได้เลยนะครับได้เลย กิฟต์ช็อป
อ่า ครับอา
ได้ไหมของสะสม
ได้ๆความสวยความงาม
อาจารย์ระพินนี่ชอบสะสมอะไรครับ
อ๋อ เป็นคนไม่ค่อยยึดติดแหละครับไม่ค่อยชอบสะสมอะไรนะครับ
นึกว่าชอบสะสมความรักไม่ใช่ชอบไม่ชอบนะ
อ๋อเคยสะสมยิ่งสะสมมากยิ่งทุกข์มากก็เลยปล่อยไปบ้างครับเคยก็เรื่อง
แล้วปล่อยไปบ้างนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ท่านก็แล้วกันว่าอาจจะไปเปิดเป็นร้าน
ครับเคยเรื่องครับ ครับ
gift shop ร้านของสะสม
อ่าครับ
นี่ทำได้นะครับเนื่องจากว่าดาวศุกร์เนี่ยก็อำนวยไปทางนั้นด้วย
ครับครับก็คือสรุปว่านี่เป็นอาชีพที่เหมาะสมพอสมควรนะฮะแล้วก็ มีดาวเสาร์เป็นเกษตรนี่ก็ต้องต่อสู้
ต่อสู้นิดนึง
ฝ่าฟันอดทนแล้วก็เป็น ผู้ที่บึกบึนนะครับแล้วความจะดำเนินต่อไปอย่างไรครับอาจารย์ตอนนี้
ถ้ามาดูความรักบ้างไหมล่ะเรื่องยอดฮิตติด
ครับลองดูความรักสิ
ชาร์ตเลยนะครับ ความรักของชาวราศีมังกรนะฮะ เขาเรียกว่าเป็นความรักที่อ่อนหวาน ท่านจะได้เจอคู่ครองที่แบบว่าตามใจ
อ๋อ
ท่านอยากจะกิน
อืม
ข้าวเขาก็ตักให้กิน
อ๋อครับ
อยากจะกินขนมเค้กเขาก็ทำไมครับอาจารย์ระพิน
เขาก็ป้อนเลย
<laughs> ป้อนเลยนะครับ
ครับ
ก็คือได้รับความรักที่อบอุ่นนะครับ
อ๋อครับ
มีโชคดีเรื่องความรักเพราะว่าท่านจะได้เจอกับเนื้อคู่ที่ หวานนะครับอ่อนโยนตามอกตามใจ
ครับ อ่า
แต่ว่านิดนึงครับ
ครับ
เขาจะเป็นคนที่ขี้ใจน้อย
อ๋อครับ
คือแบบว่าถ้าเกิดท่านกลับบ้านไม่ตรงเวลา
ครับ
โทรไปหาเขานี่ผิดเวลาไปเขาก็จะเริ่มคิดแล้ว เอ๊ะไปคุยกับใคร
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืมอืมอืมครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาแบบว่ามาตรวจสอบท่านก็อย่าไปเพิ่งไปรำคาญเขานะครับเพราะว่าเขาห่วงท่าน
ครับ
อันนี้คิดในแง่ดีนะอาจารย์ละพินนะเขาห่วงนะครับ
ครับทีนี้ อย่างนี้นะครับท่านอาจารย์ครับ แหมดูความรักของท่านอาจารย์นี่มันก็หวานซึ้งดีนะครับ ทีนี้ผมค้นข้อมูลนะข้อมูลจาก หลายๆตำราที่เอามาประมวลอีก เอามาประมวลนะฮะไม่ใช่ประมูลประมูลนี่ต้องประมูลของนะครับ
ฮะ
เอามาประมวลนะท่านอาจารย์นะ
<laughs>
เขาบอกว่าอย่างนี้นะ คือ ชาวราศีมังกรเนี่ยนะครับ คือโดยหลักเนี่ยเขาจะ มุ่งมั่นสร้างเนื้อสร้างตัวมุ่งมั่นเกี่ยวกับเรื่อง ผลประโยชน์มุ่งมั่นเกี่ยวกับเรื่องการมีหลักทรัพย์ หลักฐาน ที่มั่นคงนะครับทีนี้เขาบอกว่าการแต่งงานของคนราศีมังกรเนี่ยนะครับคือบางทีแต่งตามความเหมาะสมคล้ายๆแบบว่า ถ้าหญิงจะรักชายสักคนหนึ่งก็ต้องดูศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันหรือว่าเป็นคนมีหลักฐานมีฐานะมั่นคงพอๆกันถึงจะแบบอยู่แนวหน้าที่จะได้รับการเลือกนะครับชายก็เช่นกันนะฮะต้องดูว่า มี การประหยัดอดทนมี การเงินการทองหรือมีฐานะที่มั่นคง พอๆกันเขาถึงจะเลือกกันอันนี้มันมุมนี้มันเป็นยังไงครับท่านอาจารย์ครับ
ก็โดยบุคลิกนิสัยไงครับเขาก็จะต้อง เป็นคนที่ว่าต้องรอบคอบโดยเฉพาะเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยนึกออกไหมครับ อะไรที่มันจะมีความ
อืม
ประโยชน์คุ้มค่าจริงๆหรือว่าต้องระมัดระวังตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีมังกรเนี่ยนะครับ
อ๋อ
หนึ่งก็คือความอดทนเป็นเลิศสองคือความรอบคอบสุขุม บางครั้งก็อาจจะถูกมองได้ง่ายๆนะครับว่าอาจจะขี้เหนียว
เป็นคนขี้เหนียวอ๋อครับ
<chuckles> จะขี้เหนียวนิดนึงนะครับแต่ว่าอันนั้นก็คือการที่เรารู้จักการใช้จ่ายนั่นเองอาจารย์ระพิน
อ๋อครับครับหมายความว่าเขารู้จัก
อืม
ที่จะวางแผนในเรื่องของการเงิน
อ่า
แล้วก็มีความมุมานะที่จะเก็บเงินเก็บทอง
อืม ถ้าเกิดเจอคู่ที่แบบใช้เงินเก่งๆชาวราศีมังกรไม่สนหรอกครับ
อ๋อครับ
คนที่แบบสิ้นเปลืองฟุ่มเฟือย
อาๆ
อันนี้ก็คืออาจจะไม่เข้าตาของ
ๆครับ
ราศีมังกรนะครับหรือราศีมังกรถ้าคบกับคนอย่างนี้จริงๆก็ต้องเขาก็จะเตือนกันนะ
อ๋อ ครับ
เออเธอก็ประหยัดประหยัดหน่อย
อาๆๆๆ อืม
อืม
ไม่รู้เข้ากับราศีอะไรได้บ้างที่จะพอไปได้นะครับเท่าที่จำได้ก็รู้สึกว่าจะมี
<chuckles> ฮะ
ราศี
ราศีพฤษภก็ได้ราศีกันย์ก็ได้นะครับ
พฤษภนะครับ อาสองราศีนี้
อืม
น่าจะมีความแบบ
แมทกันเพราะว่าทั้งสามราศีนี้เป็นราศีธาตุดินทั้งหมดนะครับ
ไปกันได้ดีนะครับ ครับธาตุดิน
อันว่ามังกรเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นแม่ธาตุนะครับเป็นดินใหญ่นะครับเป็นดินใหญ่
อืม ครับ
ส่วนพฤษภนะเป็นดินกลางนะครับแล้วก็ราศีกันเนี่ยจะเป็นดินเล็ก อืม
อ๋อแล้ว
ดินแบบบนภูเขาบนเนินเขานะครับ
อ๋อครับ
แต่ว่าราศีแบบมังกรนี้ก็จะเป็นพื้นที่ดินกว้างๆแต่ว่าดินจะเละจะเป็นแฉะๆนิดนึงนะครับ
อืม ครับอืมก็คือว่า
อ่า
ราศีกันย์ราศีพฤษภเนี่ยนะฮะ เท่าที่ค้นข้อมูลดูผ่านๆมาเนี่ยนะครับเขาบอกว่าก็มุ่งหวังเพื่อความร่ำรวยมีหลักทรัพย์ มีฐานะที่มั่นคงมีเงินมีทองมากมายเหมือนกันคือ แมตช์กันอย่างที่อาจารย์ว่านะมีจุดประสงค์อันเดียวกันนะฮะถึง
อืม
ไปกันได้ใช่ไหมครับ
อืม
อ๋อ แล้วทีนี้ในจุดต่อไปเนี่ยยังมีอะไรที่จะเพิ่มเติมเข้ามาได้อีกครับเกี่ยวกับ
ถ้าเป็นเรื่องการเงินโดยตรงเลยไหมชาวราศีมัง
เอาเรื่องการเงินโดยตรงนะฮะ
ชาวราศีมังกร เป็นคนที่ ใช้เงินเก่งนะครับใช้เงินเก่งเก็บเงินก็เก่ง
อืมครับ อ๋อ
คือเหมือนก็มันจะเป็นช่วงๆครับอาจารย์ระพิน
อืมๆๆๆ
คือช่วงนี้ฉันจะเก็บฉันก็จะตั้งหน้าตั้งตาเก็บนะครับ
อืมครับ
คือก็จะไม่ใช้เลยแบบสุดขีดสุดขีดของความประหยัดมัธยัสถ์เขียม
อ๋อ อืม
อืม แต่เวลาถึงเวลาใช้นี่ก็โอ้โหนะครับชาวราศีมังกรนี่ไม่ใช่เล่นนะครับก็จะใช้เงินมือตบ
อื
ใช้แบบว่าสุดๆเหมือนกันนะครับเป็นคนใจใหญ่ใจกว้างนะครับ
ม อืม อื
ในแง่มุมหนึ่งของราศีมังกรนะครับถ้าลงใจกว้างนี่ก็กว้างเลยนะครับ
ม ครับ อืมอืมอืม
คือไม่ยั้งเลยนะครับเรื่องของการเงินเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าชาวราศีมังกรรวยไหมเก็บเงินได้ไหมก็เก็บเงินได้สามารถจะตั้งหลักปักฐานสร้างความมั่นคงได้ด้วยนะครับ
ครับ
แต่ เมื่อมีแล้วก็อย่าประมาทก็แล้วกันนะครับชาวราศีมังกรทั้งหลาย
ครับอ๋อ
เพราะบางทีก็ฉันมีนี่หว่าฉันก็ใช้ใช้ใช้นะครับ
อ๋อ
จะเป็นอย่างนั้นไป
คือไอ้ที่ว่าดูเหมือนขี้เหนียวประหยัดเหมือนคนเห็นแก่ตัวนี่ในช่วงที่กำลังสร้างหลักฐาน
คือช่วงสร้างหลักฐานครับอันนั้นคือช่วงแบบว่าอารมณ์หนึ่งของเขาอ่ะของชาวราศีมังกรอ่ะคือตอนนี้จะเก็บอ่ะ
อืม อ๋อครับ อืม
จะเก็บก็จะเก็บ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 
แต่ถ้ามีแล้วก็เห่อเหิมทะเยอทะยานนะครับ
แต่ถ้ามีแล้วก็แบบว่าเต็มที่เต็มเหนียว
อื มอืมอืม แต่ว่าถ้าย้อนมาดูในเรื่องความรักนิดนึง บางตำราเขาบอกจะแต่งงานกันด้วยผลประโยชน์เพราะว่าแบบ คล้ายๆกับมีหน้ามีตาในสังคมนี่พอจะมีส่วนไหมครับ
ก็คือ ความรักนะของชาวราศีมังกรก็อย่างที่ว่าเนาะ
ครับ
เนื่องจากชาวราศีมังกรเนี่ยเขาจะเป็นคนที่วัตถุนิยมจันทร์พิน ธาตุดินนี่คือวัตถุนิยมนะครับ
อ๋อ อาๆๆๆๆครับ
ก็จะต้องมีเงินมีเพชรมีพลอยมีความ บริบูรณ์นะครับในเรื่องของวัตถุเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า
อา ครับ
แต่งไปแล้วก็แบบว่าโทรมๆอย่างเงี้ยก็คงไม่เลือกนะครับชาวราศีมังกรก็ไม่เลือกนะครับเพราะว่ามันเหมือนกับว่า
อืมแบบเสียหน้านะ อืม
มันลดระดับลงไปไงจันทร์พิน
อืมครับครับครับ
จะเป็นแนวนี้
ครับ
นะชาวราศีมังกร
ทีนี้พอจะสรุปเป็นภาพรวมๆได้ไหมครับอาจารย์ครับลอง 1 2 3เป็นยังไงครับภาพรวมๆ
สรุปว่า ชาวราศีมังกรนั้น มีพื้นฐานนิสัยแห่งความ พระพุทธเจ้าเรียกว่ามีขันติสูงนะครับมีคุณธรรมของชาวราศีมังกรเนาะจะมีความไม่ย่นย่อท้อถอย
อืม ครับ
มีกำลังใจแล้วก็รู้จักการให้กำลังใจตัวเองนะครับแต่ว่าจะสามารถ ครอบครองทรัพย์สินสมบัติได้ด้วยความภาคเพียรด้วยเพราะว่าเป็นคนที่ธาตุดินก็คือจะมีวัตถุมีความสมบูรณ์เพียบพร้อมเกิดขึ้น
ครับ ครับ
นะด้วยความตั้งใจของท่านเนี่ยก็จะทำให้ท่านนั้นมีความมั่นคงในชีวิตรวมถึงจะโชคดีเรื่องความรักด้วยนะครับ
อืม ครับ
เพราะว่าท่านจะได้พบรักที่แสนจะอบอุ่น
ครับ
อุปสรรคของชาวราศีมังกรก็มีอยู่แค่ หนึ่งเรื่องนะครับแต่ว่ามันก็ครอบคลุมก็คือทำอะไรแต่ละอย่างนั้นต้องสู้ต้องเพียรต้องพยายามแล้วก็จะสำเร็จครับ
ครับ ครับ อันนี้ก็คือภาพของ ชาวราศีมังกรทั้งหมดใช่ไหมครับท่านอาจารย์ครับ
ใช่แล้วครับอาจารย์ระพินครับ
ครับ ก็คงจะค่อนข้างสมบูรณ์แบบนะครับ ใช่ไหมครับค่อนข้าง
สมบูรณ์แบบแล้วนะครับ
ครับ ครับก็ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะฮะ ก็ต้องขอบพระคุณท่านอาจารย์สุทัศน์ที่ได้ให้เกียรติมาสนทนากันนะครับวันนี้อาจจะมีเสียงภายนอกรบกวนนะฮะเพราะเราไม่มีสตูดิโอนะฮะเป็น channel คนยากกันแล้วกันนะครับ <laughs> ล่อนเล่ ผลิตวิดีโอกันไปเรื่อยเปื่อยกันนะครับ
เราก็ตั้งใจจริงๆเพื่อจะทำให้คุณผู้ชมนั้นได้รับข้อมูลที่ดีนะครับที่ในการปรับปรุงวิถีชีวิต
ครับ ครับผมนะก็ขอบคุณท่านอาจารย์สุทัศน์และก็ ขอบคุณท่านผู้ฟัง ผู้ชมที่รับฟังรับชมกันนะครับขอให้ท่านคิดหวังสิ่งใดก็ ให้ได้สมดังใจปรารถนานะครับและ โชคดีมีความสุขนะครับท่านผู้ฟังครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับ